มาหากินทำมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและ อี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
มาเลยมาเลยจ้ามานะอ้าวเลี้ยงจะเลี้ยง เราสองคนถูกหวยเต็มตรี อยากกินอะไรตามสบายเลยจ้า เอาอะไรบ้าง เฮ้ยไม่เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆนะจ๊ะ
อะไรเนี่ยไอ้เจียวเลย
แยกที่
แหกหน่อยแหกแหก
อะไรอะไรยังไง
ก็เราสองคนถูกหวยเต็ม
ไม่เคยพร้อมเลย
บอกแล้วอย่าให้นับ
เลี้ยงเพื่อต้อนรับงวดหน้า เราจะถูกงวดหน้าอีก
อีกสามวันคุณจะรู้ว่าคุณคบคนรวยแล้วเป็นยังไง
กล้องคะกล้องไหนก็ได้ค่ะช่วยจับหน้าคุณสุกับคุณไฮายไว้นะคะ
นี่นี่นี่
กล้องนะเอามาจับไว้จับไว้นะจับไว้นะ ดูหน้าคนถูกหวยไว้นะคะเพราะคุณจะได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย
อันนี้ปากไม่ค่อยดีนะ ว่าหน้าเราไม่ครบนะ
ใช่
ใช่ทำไมนะเขาจะไม่ครบเรา
เราเราต้องอวยเขาหน่อยลืมไป
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเลี้ยงสปาเกตตี้ไงถ้าเราไม่อวยเขาเราก็อด
เดี๋ยวก่อนเออถ้าเรารอเลขรอเบอร์ก็รออีกงวดหน้า
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เปิดรายการเราจะไม่ได้อะไรเลย ผู้ชมมาแล้วสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
อันนี้วันนี้เป็นสปาเกตตี้เลยเหรอคะพี่
ใช่ต้องเลี้ยงอะไรที่เป็นเส้นๆ
ใช่
ดวงดีโชคดีมันจะยาวๆๆๆไป
อ๋ออ๋อยาวๆ
ยาวๆๆๆ
ยาว
เขาคิดเขาบอกว่าเวลาการทำงานทำอะไรเนี่ยต้องเป็นเส้นๆ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะได้ลาบ
เอาเลิกเอาชัย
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 ยาว
แล้วเลือกร้านเนี้ยคุณแม่มาจากชลบุรีนะไม่ใช่ว่าเราจะได้ตัวเข้ามาง่ายๆนะเขาขายอยู่ตามตลาดนัด คนรุมยังก็แจกฟรีคุณแม่ขา วันนี้เจ้าตัวเข้ามาด้วย
มาไหม
คุยกับเขาเลยค่ะ
อ่ะดีค่ะขอต้อนรับเชฟเฉาก๊วยค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เฉา
ครับผม
เปลี่ยนเป็นเฉาก๊วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ที่เดียวกับหมาที่บ้านครับ
ชื่อเดียวกับหมาที่บ้าน
เดียวกับหมาที่
เราบอกเฉาก๊วยทำหน้าอย่างเงี้ยเลยเรา
ไม่ได้ครับเพราะว่า
แยกกัน
ชื่อเดียวกับหมาที่บ้านครับ ก่อนที่เราจะคุยอย่างอื่นเรามาดูสปาเกตตีด้านหน้าของเราเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง
ครับหอยเชลล์ผัดพริกเผา
และนี่คือ
เบคอนผัดพริกแห้งครับ
และ
อันนี้ไส้กรอกไก่พริกไทยดำครับ
อ่า
และ
อีกอันหนึ่ง
ทะเล
ขี้เมาผัดทะเลครับ
ขี้เมาทะเล
อันไหนแบบว่าคนนิยมที่สุด
จะเป็นตัวนี้ครับ
แซ่บๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ต้องขายดีสุดเลยแต่ว่าเห็นวันนี้น้องน้องเฉามีมีสองซอสในที่วางอยู่
ใช่ครับเป็นซอสคาโบนาร่าครับ
ค่ะ
แฮมเห็ดแล้วก็อันนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศไส้กรอกไก่ครับ
ขายยังไงขายเท่าไหร่คะ
กล่องละห้าสิบทุกเมนูค่ะ
แสดงว่าเฉาเป็นคนผัด
ใช่ครับ
หนูเป็นคนตัก
ใช่
ใช่ครับกระทะนึงตักได้ประมาณ สี่ห้ากล่องครับคือเราอยากให้ลูกค้าทานร้อนๆครับหมดแล้วก็ผัดขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เห็นบอกคนมายืนรอต่อคิวเลยเพราะว่าเราต้องให้ให้ลูกค้ารอทุกๆครั้งเลย
กลิ่นมันก็ออกตรงนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งขายได้กี่กล่องคะ
ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กล่องต่อวัน
คุณแม่เขาขายวันหนึ่งประมาณสี่ห้าร้อยกล่องน่ะ
โอ้โห
สี่ห้าร้อยกล่องต่อวันนะ
เหรอ
ครับหมดทุกวันครับ
มาพี่ฮะยกให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมบาทนี้ห้าสิบบาท
วัตถุดิบที่เชฟเฉาเลือกใช้เป็นของดีมีคุณภาพทั้งนั้นเลยเพราะเชฟเขาคัดสรรมาแล้วว่าอันนี้แหละเหมาะสมกับการปรุงสปาเกตตี้ให้อร่อยเหาะเรียกว่าไม่ห่วงเครื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมก็เพราะถูกและดีแบบนี้นี่เองค่ะจึงทำให้ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมลูกค้าถึงติดใจจนต้องต่อคิวกันยาวขนาดนี้
ทุกเมนูคุณแม่ต้องใส่ซอสตัวนี้
ใช่ครับ
นี่ไง
เฉาผัดได้ลูกเฉาผัดได้เลยจริงๆก่อนหน้าที่เฉาจะมาขายในตลาดนัดอะค่ะเฉาทำอะไรมาก่อน
ผมเป็นวิศวกรมาก่อนครับทำงานอยู่มาหกปีครับ
ก็คนละเรื่อง
แล้วรู้สึกอิ่มตัวครับ
อ๋อเหรอ
เบื่อเหรอเฉาเลยไหม
ครับเบื่อครับทำทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ
เงินเดือนเงินเดือนที่เฉาทำอยู่ในเป็นพนักงาน
เป็นวิศวกรนะ
เป็นวิศวกรเท่าไหร่คะ
แปดหมื่นเกือบเกือบแสนนะครับ
อุ้ย
ตอนนั้นครับ
แล้วอะไรทำให้หนูยอมทิ้งเงินเป็นแสนมาเพื่อที่จะขายของในตลาดนัด
ผมอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองครับ
แต่เฉามันเสี่ยงนะ
มันเสี่ยงครับแต่ว่าเรารักในการทำอาหารอยู่แล้วครับ
แต่มันไม่เท่นะ
เท่ครับ
เท่เรากับเท่เขาไม่เหมือนกันของเขาอันนี้เท่แล้ว
ก็แล้วแต่เฉานะ
เป็นวิศวกรมาเป็นพ่อค้าพ่อแม่ว่าไงอ่ะ
ตอนแรกผมไม่บอกเขาครับเก็บไว้ครับ
ไม่ไม่บอกพ่อแม่แล้วบอกคนนี้เปล่า
บอกครับคนนี้
แล้วทำไมหนูถึงยอม
ยอมเออ
ทำไมหนูยอมอ่ะ
ก็เขาชอบทำอาหารมากกว่าเป็นวิศวะค่ะเวลาเขาทำเขาจะมีความสุขตลอดค่ะเวลาเขาพอพักหลังๆมาเวลาเขาไปทำงานอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มแบบไม่ค่อยมีความสุข
ไม่ happy
ค่ะใช่
แล้วแล้วเขาแบบว่าปรึกษาหนูว่าเอ้ยไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ห้ามไม่อะไรหรอ
ไม่ห้ามค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนทำอาหารอร่อยก่อนที่จะมาขายสปาเกตตี้ก็เขาจะชอบทำเมนูสปาเกตตี้ให้หนูทานแล้วหนูก็แบบลองเอาไปขายกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูถามเช้าที่เช้ามีเพื่อนเหลือบ้างไหมอ่ะเฮ้ยมา
เอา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 
แหมไม่คิดเลยนะวันนี้พ่อกับแม่มาให้กำลังใจด้วย
อ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
มาจากมาจากโคราชเลย
มาจากพิมายค่ะ
พี่ไม้
สำเนียง
ค่ะคุณแม่
ค่ะอยู่อำเภอพิมายค่ะ
ถ้าเขาบอกแม่ตอนแรกว่าเขาจะออกจากงานเงินเดือนเป็นแสนแล้วมาขายตลาดนัดแม่ยอมไหม
ยอมค่ะคือความทุกข์ของลูกแม่ยอมแต่หมด
หนูรู้มาว่าพ่อกับแม่เป็นแฟนรายการนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ดูทุกวันเลยมาบ้านดูจนจีวรทุกเทป
ทำไมเฉาชอบทำอาหาร
พี่ตั๊กพี่ตั๊กพี่ตั๊ก
เอ้ยไม่ถามอะไรผิดเหรอ
พี่ตั๊กได้ฟังคนทำอาหารเขาไม่คุย
เฉาเวลาทำอาหารเขาจะอย่าไปชวนคุยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวลืมสูตร
อ่ะนั่นไงล่ะคุณผู้ชมพี่ตาเกือบทำให้เชฟลืมสูตรซะแล้วพักกันสักครู่นึงค่ะให้เชฟนึกสูตรแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามาอร่อยกันต่อค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลีน่าพลัสปกป้องพร้อมช่วยบำรุงและคุมมันคิวติน hair tonic serum เซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
ขายมานานแค่ไหนแล้วลูก
สามปีค่ะ
สามปีแล้วคุ้มค่าไหมที่ออกมาจากเงินเดือนเรือนแสน
คุ้มมากค่ะตอนแรกก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็เย็นมาหนูจะเป็นคนเตรียมของเอาไปที่ตลาดนัดแล้วเขาก็จะมาผัดต่อค่ะแล้วพอไปไปมามาทีเนี้ยเรามาคิดว่าแบบเออถ้าเกิดเรามาขายของอ่ะมันไม่ได้กำไรเยอะหรอกตอนแรกแต่ว่ามันเห็นเงินมากกว่าทำบริษัทค่ะ
ตอนทำบริษัทมีเงินเก็บไหม
ไม่มีเลยค่ะ
พอขายของมีเงินเก็บไหม
มีค่ะ
แล้วหนูมีผู้ช่วยกันไหม
มีค่ะมีมีมีลูกน้องคนหนึ่ง
คนหนึ่ง
เอาอยู่เนาะ
ค่ะ
ขายตลาดนัดกี่ชั่วโมงเวลาหนูขายทีอะ
ประมาณห้าชั่วโมงครับ
หมดแล้วหมดเลย
ครับผม
แล้วทุกวันไหม
ทุกวันครับ
มีเงินเก็บเลย
ครับ
แต่ตอนแรกออกจากงานใหม่ๆสิคุณแม่เห็นบอกว่าอะไรนะเช้าให้แม่ไปไปกู้เงินเหรอ
ผมมีหนี้เก่าติดมาด้วยครับประมาณสองแสนครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่มารู้แม่แม่ก็ช่วยยกหนี้ให้ครับ
แม่ น่ารักจังเลย
หนูมีหนี้อยู่ห้าหมื่นแม่
ไม่ใช่แม่เรา
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าตอนนี้สิคะ
ตอนนี้เป็นยังไง
นี่เลยสองสามีภรรยานี่สามารถซื้อบ้านตอนนี้ผ่อนหมดแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
นี่ภายในเวลา
สามปีค่ะ
นี่
เก่งมากเหมือนคุณแม่เคยพูดที่ว่าบางบอกว่าการค้าขายเป็นอาชีพที่ดีที่สุด
ใช่
รายได้ดีที่สุด
เงินเข้าทุกวัน
มันเป็นอย่างนั้นจริง
ๆเฉาคือแบบเหมือนแบบเราเป็นนายตัวเองอะเนาะ
ครับผม
เนาะเห็นบอกว่าการเป็นวิศวกรมีมีส่วนช่วยในการค้าขายไหมแบบมาช่วยจัดระบบในการหาทำลงทำเลด้วยอะไรเงี้ยมีมีส่วนช่วยไหม
ใช่ครับตอนแรกที่ผมจะขายเนี่ยครับผมเดินสำรวจตลาดครับตลาดมีอะไรขายบ้าง
ไปกี่ตลาด
คือละแวกนั้นผมไปหมดครับ
หรอน้องออยเหรอไปเดินอันนี้นะครับ
เดินดูว่าตลาดเขาไม่มีอะไรขายบ้างแล้วเราจะทำอะไรขายดีครับ
โอเคเยี่ยมเลยค่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะพร้อมแล้ว
ลุย
ลุย
เอาเลยค่ะ
เห็นบอกว่าปกติอ่ะลูกๆก็จะบอกว่าพ่อแม่ถึงวัยที่เกษียณแล้วต้องพักผ่อนแต่ไม่ใช่เราสองคนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะเปิดร้านให้ทำ
เพราะคุณแม่เขาไม่อยากอยู่ที่บ้านเฉยๆครับเขาอยาก
ขายของ
ขายของทำนู่นทำนี่ครับผมก็เลยเปิดร้านให้แม่ขายอีกร้านหนึ่งครับใช่ครับแบบนี้เลยครับซึ่งกำไรที่เขาได้ก็ใช้ในชีวิตของเขาเราก็ได้ของเราด้วยครับผม
ต่างคนต่างขาย
ใช่ครับ
เปิดร้านให้
แสดงว่าเฉาก็ได้ความขยันมาจากพ่อแม่นั่นแหละ
ใช่ครับ
อร่อยสุด
ๆอีกทีเจ้า ตามไปชิมได้ที่ไหนเฉาจ้า
อ๋อตอนนี้ครับสาขาหนึ่งก็คือที่ตลาดนัดโรบินสันครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ผมขายอยู่ที่ตลาดเคหะเทพประสิทธิ์พัทยาครับ
และสาขาคุณแม่ล่ะคะ
สาขาคุณแม่ตอนนี้ก็จะขายอยู่ตลาดนัดหาดวอนครับบางแสนครับผมจันทร์กับศุกร์ครับผม
แม่อร่อยไหม
อร่อยมากคุณผู้ชมค่ะปกติอะสปาเกตตี้เส้นต้องเป็นแบบนี้มันต้องเด้งเด้ง
นุ่มๆ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า al dente หรือไม่ถ้านุ่มไปเลยมันจะ overcook มันจะสุกเกินไปมันต้องเป็นทรงแบบนี้คุณผู้ชมแวะไปกินได้เลยรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังกล่องเดียวไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะตักของน้องคุณมาชิมกับฉันนี่คุณมาชิมกับฉันนี่
ใจคอมันจะคีบนี้เข้าปากเลยอ่ะ
ใส่ในนี้
ใจเย็นกินร้อนๆกินร้อนๆเดี๋ยวเฉาขาเฉาทำคาโบนาร่าให้พี่ตั๊กหน่อย
ได้ครับ
พี่ตั๊กจะชอบมากแค่อุ่นนางก็กินได้แล้ว
ได้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแบบกินเย็นๆโอเคไหมอุ่นโอเคไหม
เออหนูเห็นเฉาทำ
ได้เลยครับ
แบบเขามีความสุขแล้วหนูแบบเออเนาะชื่นใจนะชื่นใจแทนเลยอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคุณผู้ชมขาขยันนะไม่มีวันอดตายดูสิจันทร์ถึงถึงศุกร์ก็ขายยังมีเสาร์อาทิตย์ขายต่ออีกเปิดร้านให้แม่อีกสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
พี่ไฮรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
เส้นเป็นไง
โอ้โหเด้งมากเลยคุณแม่ใครไม่ได้กินนะจริงๆต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย
ตามเช้าเช้าเช้าพี่ขออนุญาตถามหนูเคยลองเอาหมี่โคราชทำซอสแบบนี้หรือยัง
ยังครับเคยคิดเหมือนกันครับ
เคยคิดใช่ไหม
ครับ
ลองดูไหมมันเป็นเอกลักษณ์ของ
ของโคราชใช่ไหมครับ
ของโคราชนะเพราะเขาเป็นคนโคราชอยากให้ลอง
เนี่ยคุ้มค่าเกินห้าสิบเลยบอกเลยอร่อยแล้วใช้ของดีด้วยอ่ะ
ใช่
ไม่ลองเส้นขนมจีนนะ
ไม่ได้ครับอันนั้นของแม่ของแม่ขายอยู่ครับ
แม่ขายขนมจีนด้วยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แม่อร่อยนะคือไม่ข้ามลายกัน
แม่ขายขนมจีน
แม่ขายอยู่เพราะฉะนั้นอย่ามาข้ามลายกัน
นี่ไงแม่ขายอยู่นี่ไง
นี่น่ารักมากเลยแม่ขายที่
โอ้ยแม่ยำแหนมด้วยเหรอ
ในตลาดเลยจ้ะแม่จ๋าตลาดเทศบาลแวะไปได้ขายทุกวันไหมจ๊ะแม่
<laughs>
แม่น่ารัก
เอาอาหารมาล่อเราวันนี้เดี๋ยวในระหว่างที่ผัดคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอพักสักครู่หนึ่งเราขอสูตรล้วงสูตรแต่เป็นกำลังใจให้ทั้งเฉาแล้วก็ให้
น้องเอ๋ย
เอ๋ยนะคะคุณผู้ชมแวะไปคุณแม่ด้วยแวะไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ามาช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะอันนี้อันนี้คือเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองช่วงหน้าล่ะ
ก็เหมือนกันคุณแม่ค่ะแต่อันนี้ไม่ได้เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงสวยแล้วก็แซ่บแล้วก็โคตระเก่งมากๆเดี๋ยวเป็นใครในช่วงหน้าไปพบกับเธอค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะสิคะรออะไรเขาถูกหวย
ขอต้อนรับสู่สมาคมเดียวกัน
เห็นบอกว่าถูกทางออฟฟิศเลยเหรอน้องทราย
ต้องบอกว่าถูกเกือบทั่วประเทศค่ะลูกค้ามาดามฟินอ่ะพี่หนุ่ม ใช่เอาลงที่หน้าเพจหน้าเฟซส่วนตัวก็มีคนซื้อตามค่ะไปจุดประทัดที่วัดไอ้ไข่มาค่ะพี่หนุ่มแอม
ไอ้ไข่ให้โชค
ใช่
ตอนที่ไปเจอน้องทรายไปอะไรกับน้องทรายนะก็คือด้วยความที่ไม่เชื่อแต่รู้สึกยังไงคุณรู้ถามน้องทรายน้องทรายเชื่อเรื่องไข่ป่ะเรื่องไข่ป่ะ
เขาศรัทธา
ปรากฏว่าเขาศรัทธา
ใช่ค่ะนับถือไอ้ไข่มานานเนี่ยก็พูดถึงไอ้ไข่
สี่ถึงห้าปีแล้วค่ะห้าปีแล้วค่ะ
เราประสบความสำเร็จ
อยู่คู่มากับมาดามฟินเลยใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่บุญและก็ความดีที่เราทำ
เราต้องทำด้วย
เพราะน้องทรายเนี่ยไม่หยุดทำมาหากินแล้วก็สร้างคุณงามความดีด้วยทุกอย่างจะส่ง
มันส่งนะส่งอะไรอย่างงี้
แล้วการบริหารธุรกิจก็ต้องเก่งรอบด้านด้วยจริงๆแล้วทรายเป็นพื้นที่ของน้ำหอมทรายก้าวมาคนแรกแล้วน้ำหอมเป็นแบรนด์ของคนไทยวิธีคิดวิธีการทำน้องทรายเริ่มต้นคิดยังไง
ค่ะก็คือจริงๆอ่ะทรายบอกก่อนว่าทรายเป็นคนชอบน้ำหอมแล้วก็ตัวเองเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากคิดว่าถ้าความรักไม่ดีเนี่ยชีวิตก็ไม่ดีคือเราจะไม่มีแรงทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าความรักมันสำคัญกับเราใช่ทีนี้ก็เลยคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยน้ำหอมมันช่วยทำให้คนแบบรักกันมันช่วยทำให้ความสัมพันธ์คนมันดีขึ้นนะอะไรเงี้ยเพราะว่าจากการที่ศึกษามามาพอสมควรค่ะว่าประโยชน์ของกลิ่นของน้ำหอมเนี่ยนอกจากช่วยทำให้ผู้หญิงแบบกลิ่นตัวมั่นใจแล้วยังช่วยในเรื่องของความรู้สึกได้ด้วยช่วยในเรื่องของแบบลดความเครียดเรื่องนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดามฟินยอดขายหรือจำนวนขวดตอนนี้พอใจไหม
พอใจค่ะ
หลายคนที่เป็นแฟนเพจของมาดามฟินไม่รู้มีกี่เพจยี่สิบ
ยี่สิบเพจ
ยี่สิบเพจของมาดามฟินทรายไลฟ์ทุกวันการขายของแล้วไลฟ์ทุกวันคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แล้วไม่ใช่ว่าจะไลฟ์แล้วขายดีทุกอันในแรกๆ
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูยังรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นทางที่
จริงๆแล้วทรายจะบอกว่าคือต้องใช้คำว่าถึกเลยค่ะคือเป็นคนที่แบบ
ไม่ปล่อย
ใช่
ไม่ปล่อย
คือสู้หมดกับทุกปัญหาอย่างตอนช่วงโควิดอะค่ะอย่างคนอื่นเขาก็จะแยกกันหมดแต่อย่างทรายเนี่ยรายการออกไม่ได้มากรุงเทพไม่ได้ช่องทางการขายคือไม่มีแล้วก็กลับมานั่งไปเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนเดิมจากที่เราเริ่มแรกมาค่ะ ก็นั่งนั่งพื้นไลฟ์สดขายเลยค่ะแล้วก็แบบ
และทุกวันนี้ก็ยังเป็นนั่งพื้นอยู่
ใช่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่
หนูว่าคุณ
ใช่
ได้ความเรียวเท่าไหร่นะตัวนี้เท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ย
คนโปรก็จัดพลิกตีลังกาตะแคงมันคือคือโปรไม่ซ้ำทุกวัน
ใช่ค่ะ
มีหลายๆแบรนด์ที่เขาจะประกาศบอกตลอดว่าตอนนี้ล้านแล้วนะจ๊ะสองล้านแล้วนะจ๊ะฉลองได้หรือยัง
ฉลองพันล้านได้แล้วค่ะ
เท่าที่เราเห็นน้องทรายนะถ้าเกิดคุณผู้ชมดูน้องทรายแล้วน้องทรายประสบความสำเร็จเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่พวกเรามาเห็นเนี่ยนะจากน้องทรายนะหนึ่งน้องทรายพูดเองนะถึก
ต้องถึก
ใช่อันนี้ใช่เลยแล้วต้องขยัน
กัดไม่ปล่อยอ่ะ
มั่นแบบทรายอ่ะแบบอย่างเงี้ยเขาถึงประสบความสำเร็จ
ถ้าคุณไม่ลงมือทำด้วย
ใช่ค่ะ
การขอคุณก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ค่ะ
ถามคำถามเดียวทำไมมีวิธีคิดในการเลือกพรีเซนเตอร์เลือก
ตัวแม่
ตัวแม่แม่หนูหนูใจหนูถึงมากหนูเลือกยังไง
จริงๆแล้วเราเลือกจากความความชอบของเราด้วยค่ะดูว่าเขาแบบเป็นยังไงตอนพูดตอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างอย่างพี่ๆสามคนเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ของมาดามฟินเรารู้สึกว่าเราอยากให้ลูกค้าได้เห็นมุมของผู้หญิงแต่ละคน
หมดแล้วนะ
แต่ละรุ่นแต่ละวัย
ใช่ค่ะเราจะไม่ใช่แบบเอ้ยต้องเป็นแบบวัยหนุ่มวัยสาวเท่านั้นนะหรือว่าวัยแบบไหนหรือว่าเป็นอาชีพแบบไหนหรือเซ็กซี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะอยากให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยทุกบุคลิกสามารถใช้มาดามฟินได้หมดอันนี้คือใส่ดีใจมากนะพี่หนูแหม่มสมมติพี่ธัญญาค่ะเป็นพรีเซนเตอร์มาดามฟินแต่ว่าคุณแม่พี่เป๊กจะซื้อน้ำหอมตลอดคือเอาไปฝากเพื่อนที่เมืองนอกอะไรเงี้ยจริงๆค่ะ
ดูดิ
อย่างพี่แซมยุรนันท์อย่างเงี้ยก็ซื้อกันทีนึงเป็นลังๆเลยแค่ขวดละหกร้อยกว่าบาทเองพี่หนูแหม่มจริงๆ
ไม่ซื้อก็
หามาแล้ว
มาจัดโปรไอ้ไข่ด่วนๆ
มาเลย
ก็วันนี้นะคะสามกลิ่นที่ใส่เลือกมาให้พี่หนูแหม่มเป็นมอร์ฟินฟินอินเลิฟแล้วก็กลิ่นฟินิตซึ่งกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของมาดามฟินยังไม่ค่อยได้มีขายที่ไหนแล้วก็เพราะว่าเปิดมาก็คือแบบขายดีมากอันนี้ค่ะลองให้ดู
เราใช้มาอยู่
ค่ะสามกลิ่นนะคะปกติเนี่ยมาดามฟินหนึ่งขวดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ลูกค้าสามารถซื้อได้ในราคาสองขวดในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็แถมน้ำหอมกับโลชั่นให้ฟรีพี่หนูแหม่มแล้วจะบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งว่าลูกค้าชอบถามว่าพี่ทรายอยากทำให้น้ำหอมกลิ่นติดทนอยู่ที่ตัวเรานานๆทำยังไงก็วันนี้นะคะเดี๋ยวทรายทำให้ดูวิธีทาคือทาโลชั่นก่อนอาบน้ำเสร็จปุ๊บทาโลชั่นปกติเลยค่ะเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำหอมตามแต่ว่า
ชโลมเลย
ใช่ค่ะเคล็ดลับนิดนึงก็คือว่าพอฉีดปุ๊บอะปล่อยให้เขาแห้งเองค่ะ
โอ้ยอย่าถู
ใช่ค่ะห้ามถูค่ะเพราะมันกลิ่นกลิ่นใช่
เราใจ
ฉีดฉีดตาม
เป็นเคล็ดลับนะ
ชีพจรเลยค่ะของข้อพับตอนจุดชีพจรจะทำให้น้ำหอมกลิ่นติดทนอยู่ที่ตัวเรานานขึ้นสามกลิ่นนะคะปกติเนี่ยมาดามฟินหนึ่งขวดราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ลูกค้าสามารถซื้อได้ในราคาสองขวดในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็แถมน้ำหอมกับโลชั่นให้ฟรีรวมเป็นสี่ชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะและยัง ยังไม่พอนะคะสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกแต่จะให้เป็นตัวนี้ค่ะอะคริลิกของไอ้ไข่ อันนี้คือบอกก่อนว่าเป็นของจริงจากวัดเลยใส่ทำบุญมาแล้ว
ที่คุณทรายห้อยอยู่ด้วย
ใช่เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ให้เฉพาะแค่
หนึ่งร้อยท่านแรกเรามีจำกัดจริงๆค่ะแล้วก็ตอนนี้ที่หน้าวัดคือหาไม่ค่อยจะได้แล้วขายกันเป็นพันแล้วค่ะ
พร้อมที่จะไปใส่กรอบแล้วห้อยคอได้เลย
อย่าพูดเยอะเน็ตฉันกำลังแรงเน็ตฉันกำลังแรงบอกมา
ใช่ค่ะ
เท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยท่าน
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกค่ะหรือว่า add ไลน์ที่ แอทฟินหนึ่งหกค่ะสะดวกทางไหนทางนั้นเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกแล้วก็ add ไลน์ แอทฟินหนึ่งหกค่ะ
นี่เลย
จะส่งให้ฟรีด้วยเหรอคะ
ส่งฟรี
เป็นโปรที่แตกต่างจากที่ทรายจัดแต่ก็บอกเลยว่าเป็นโปรที่คุ้มมากๆ
ใช่ค่ะได้เป็นน้ำหอมสามขวดนะคะสามกลิ่นที่มีลูกค้ารีวิวเยอะมากที่สุดแล้วก็แถมเป็นโลชั่นดอกไม้อีกหนึ่งหลอดนะคะและสำหรับร้อยท่านแรกนะคะทรายจะมีอะคริลิกของไอ้ไข่แบบนี้เลยเป็นแบบที่ทรายห้อยอีกหนึ่งอันค่ะ
นี่นะตรงนี้เลยข้างหน้า
ร้อยท่านแรกนะคะ
หนึ่งร้อยท่านแรก
ร้อยท่านที่โทรเข้ามาไวมาเร็วมาได้มาโดนโทรมาที่เบอร์
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกค่ะหรือว่า add ไลน์ไปที่ แอทฟินหนึ่งหกค่ะ
ถ้างั้นดิฉันมีแหล่งที่จะได้เลขจากสองแหล่งแล้วต่อไปนี้แหล่งสุนารีและแหล่งน้องสายวันนี้ขอบคุณน้องสายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คำคมไหมคะ
อยากหนีปัญหาไปที่ไหนไกลๆสักที่แต่ดูเงินในบัญชีอ่ะกูอยู่สู้ที่นี่ต่อก็ได้
พบกันนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะคุณขาวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ